ดีโยมทำคำถวายเลยโยม
หลวงพ่อ
โยบางอายเจโลเอา ตลปัด เดสวดนะปิกเล็กอยู่เลยลูก
วัดนี้เจริญเนอะเหรอ
จะ
เนี่ยบังอายดี
ทำคำถวายเลยโยมอาตมาด่วนด้วยอาตมามีกิจต้องทำ
เฮ้ยว่าตามเด้อ ในแหวนว่าตามฉันซะจะถวายพัดลมแก่หลวงพ่อ
เจริญพร ตั้งอกตั้งใจโยม
อิมัง
อิมัง
ว่าดังๆไหม สุปะ
สุปะ
สูปะ
พยัญชนะ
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 สัมปนัง
สัมปนัง
กัมปนัง
สัมปนังกัมปนัง
ก็มึงพูดไม่ชัดกูก็ไม่ชัดสิมึงก็ตั้งใจพูดให้มันชัดสิ
สัมปนัง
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 อุทกังวรัง
อุทกังวรัง
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สัมปันนังไอ้นาน เรตเนี่ยเซลนี่กำเต้าเรื่องเต้าราว
โน่เจ้ามันขนามันทากรบชนังนะไม่กระหมู
ก็นุ่งหอยพลิกไอ้นุ่งหอย
กรบชนัง
เต้าหอยสุดไหน
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
พัดลม
พัดลม
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอให้พระภิกษุสงฆ์
ขอให้พระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
เมื่อรับแล้ว
เมื่อรับแล้ว
รับแล้ว
จงรับศีล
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 รับพร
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 พุทธัง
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 ธัมมัง
ธัมมัง
สังฆัง
สังฆัง
ขันจัง หาเต้าท่า
ขันจัง
ไม่มีเงิน
ไม่มีเงิน
ซื้อยา
ซื้อยา
จะมาทา
จะมาทา
สังฆัง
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 ขันจัง
ขันจัง
ยิงเก่า
ยิงเก่า
ก็ยิงขัน
ยิงขัน
ก็ยิงขัน
ยิงขัน
ก็ยิงเก่า
ยิงเก่า
เขาอะไร
เขาอะไร
จริงหนอ
จริงหนอ
เก่าเจนกระโด
เก่ากระโด
พระพัง
พระพัง
ตีตี
สาธุ